ตลาดหลวงเนี่ยเขาก็แซวกันเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย น่าจะ บอกให้ทางราชินีนุ้ยเนี่ยเขาผ่อนคลายนิดนึง คุณดูนะคะว่าแต่งชุดไทยอะไรก็ดีนะแต่ว่า ดูมือกันละกันเราไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเขาจะต้องเกร็งมือซึ่งมันไม่ได้เข้ากันเลยอ่ะมันไม่ได้เข้ากันเลยนะ แต่ว่าโอเคมันเราก็เคยอธิบายแล้วมันเป็นด้วยเรื่องภาคบังคับ นะของ ผู้หญิงทุกคนนะในส่วนของ904เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเกร็งมือกันทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็มีคนเขาสังเกตอะไรเพิ่มเติมไหมคะ เขาบอกว่าผู้หญิงคนข้างหลังเนี่ยตกลงผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่ มี่ก็มองว่าเหมือนผู้ชายมากเลยนะคุณดูนะเห็นไหมคะที่เราเคยพูดว่าเป็นหน่วยซาสอ่ะคุณดูนะทรงนี้หมดเลยอ่ะบางคนแบบเรามองหน้าแล้วเราต้องอีหยังวะจริงๆนะ อันนี้ก็ฝากไว้คนนี้ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะแต่คนนี้เหมือนผู้ชายมากเลย เหมือนกับว่ามันเป็นทรงแบบทหารนะเขาก็ชื่นชอบแนวนี้โอเคต่อมานะคะมาดูกันเขาบอกว่า จำได้ไหมคะก่อนหน้านี้เนี่ยมิเคยรายงานไปแล้วนะว่ามันมีเอกสารหลุดออกมาว่าทาง ราชินีนุ้ยเนี่ยต้องไปเล่นไอซ์นะคะไปเล่น Ice Skate นะคะเราไม่แน่ใจว่าเขาไปเล่น Ice Skate เนี่ยเพื่ออะไรเพื่อสุขภาพเพื่อออกกำลังกายหรืออะไรยังไงหรือจะมีไปแข่งขันแต่ก็คงแข่งขันไม่ได้นะเพราะเขาอายุขนาดนี้ นะมาดูกันนะคะบอกว่าไอเอกสารราชการที่ออกมาเนี่ย ก็เลย ยังไงอะ หลุดออกมาคนก็เลยงงๆนะมาดูกันนิดนึงเขาบอกว่าเอกสารที่หลุดออกมานะคะวันที่17กันยายนเขาบอกว่าเรื่องของการขอ การสนับสนุนรถดับเพลิง เนื่องด้วยมีบุคคลสำคัญนะคะ VVIP เข้ามาในพื้นที่การรับผิดชอบของสถานีตำรวจนครบาลจุดๆณอะไรเอ่ยณบริเวณ Hockey อารีนานะคะซอยพระราม9 19ถนนพระราม9แขวงบางกะปิ เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครในวันอาทิตย์ที่17กันยายน ในเวลา 20:30 น.เพื่อทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยแล้วก็อำนวยความสะดวกการจราจรให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามรายละเอียด แจ้งแล้วนั้นนะคะแล้วก็เขาถมเอาไว้นะคือเขาเบลอเขาเซ็นเซอร์ไว้ เขาบอกจึงเรียนมาเพื่อทราบโปรดพิจารณาขอความอนุเคราะห์แล้วก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยก็เป็นการขอกำลังเสริมว่างั้นเถอะ นะขอกำลัง สนับสนุนรถดับเพลิง นะเขาบอกว่าชาวกรุงเทพคืนนี้หลีกเลี่ยงเส้นทางถนนพระราม 9นะคะ เพราะว่าจะมีการปิดถนน ให้ราชินีนุ้ยเนี่ยไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งอีกแล้ว แล้วประชาชนแถวนั้นอย่าได้เสอะมาทำไฟไหม้บ้านนะ เพราะว่ารถดับเพลิงทั้งเขตเนี่ยต้องไปรักษาความปลอดภัยให้กับราชินีนุ้ยด้วยเราไม่แน่ใจนะว่า ไปเอารถดับเพลิงไปทำอะไรเราไม่เข้าใจ แล้วก็ต่อมานะคะมาดูข่าว อันนี้ก็เป็นข่าวของทาง ราชินีนุ้ยนะคะก็มีคนเขาก็เอารูปเนี่ยมาเปรียบเทียบนะคะรู้สึกจะมีคนเขาก็เอามาล้อเล่นนั่นแหละ นะก็คือเป็นรูปของทางชาวเกาหลีนะคุณยูนาหรือยังไงเอ่ยนะที่เขาเล่นสเก็ตนะคะ Ice Skate เนี่ยแหละแล้วก็มีคนเขาเอามาทำรูปแบบสวยๆนะคะว่าราชินีนุ้ยเนี่ยกำลังเล่น Ice Skate อยู่ นะคะแล้วก็บอกว่า ก่อนที่จะสงสารประชาชนที่เดือดร้อนจากการ ปิดถนนเนี่ยสงสาร เสด็จแม่นะคะคิมยูนาก่อน นะถูกสวมรอยเฉยเลยนะนี่เขาก็แซวกันเล่นนะเนาะ ทีนี้เนี่ยเราก็เลยไม่เข้าใจไงว่าเพราะอะไรคุณ เพราะอะไรราชินีนุ้ยถึงได้ไปเล่น Ice Skate นะในยามที่อายุขนาดเนี้ย แล้วไม่กลัวว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุกระดูกกระเดี่ยว เราก็อาจจะเดาได้ว่าอาจจะเป็นการออกกำลังกายนะทีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะออกอะไรดีจะไปวิ่งอะไรที่ไหนงั้นอาจจะไปเล่น Ice Skate ก็แล้วกัน นะนี่ก็ถือว่านำมาฝากนะว่าสรุปสุดท้ายเนี่ย ก็ไม่แคล้วที่จะมีการปิดถนนมีการรักษาความปลอดภัยนะคะแล้วก็ เนี่ยแหละเอารถดับเพลิงเนี่ยไป เขาเรียกอะไรไปอำนวยความสะดวก ที่ผ่านมามี่เคยรายงานไปแล้วนะว่าทาง เขาเรียกอะไรอะทาง อุบลรัฐเนี่ยเขาจะเดินทางไปที่ไหนเนี่ยก็คือจะต้องมีการเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาอารักขา จนทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยอดหลับอดนอนแล้วสุดท้ายรู้สึกจะมีข่าวว่าไป ประสบอุบัติเหตุขากลับบ้านขี่มอเตอร์ไซค์หรืออะไรเงี้ยแล้วก็ เหมือนกับแบบหลับในหรืออะไรเงี้ยจนเสียชีวิตนะ ก็เห็นไหมคะว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่ตำรวจต้องทำถ้าสั่งให้มีการเฝ้าทั้งวันทั้งคืนก็ต้องทำอะไรประมาณนี้ ก็เนี่ยคุณดูแล้วกันว่าอันนี้ก็เป็นในเคสของราชินีนุ้ยนะคะในการเล่น Ice Skate นะคะนี่ก็โอเคฝากเอาไว้